สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube 59 Up KLEDLUB คนแก่ วันนี้จะพาไปรู้จักคุณแม่ที่แกร่งยิ่งกว่าเหล็กคนหนึ่งครับ
จรูนค่ะ
จรู
จรูน วงแก้ว
อ๋อ เป็นผู้หญิงที่ลุงถือว่าแกร่งมากแกร่งยิ่งกว่าเหล็กอีกเพราะว่าถ้าเป็นเหล็กนี่ผุไปนานแล้วนะ
ผูไปนะ ผูไปเลย เพราะว่า
อายุ60แล้ว
63
63ถ้าจริงมันเป็นคนที่ไหนนะ แต่
แต่เป็นคนแม่แตง
คนไม่แตก
ป่าเรา หมู่หนึ่งพวกน่ะ เราไม่ได้มาอยู่นี่ ไม่ได้หรอกมาซื้อตีซื้ออย่างอยู่นี่มาอยู่นี่ปี 2525
25ตอนนั้นมันทำอย่าง
ตอนนั้น
ก่อนที่จะมาทำอันนี้
โบ๊ะหลัวเผาถ่านอยู่ที่ปะเราปะกะ
ตอนนั้นบางคนอยู่ตัวนี้
ทั้งคนมันก็อยู่ในเวียงป่ะมาอยู่ตัวอ่ะ
อ๋อ
โบ๊ะหลัวเผาถ่านทั้งคนกับมีงัวล้ออย่างหนึ่งการงัวจะก่อนนั้นจะเป็นงัวล้อน่ะ
ยังมีรถก็
ยังไม่มีรถเนี่ย
มันอยู่กันมงคล
มาอยู่
ช่วงที่ผมรู้จักนั่นรู้สึกพี่กับมงคลก็
มีละ มีละ
สู้ชีวิตเนาะรถดัดสันเก่าๆคันนึง
สู้ชีวิตละ แม่นแม่นรถนั้นรถเก่าๆแม่นแม่น
เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าไปเอาทางใต้เนาะไปเอาทุเรียนมาขายนะ
แม่นแม่นแม่นตัวนั้นอ่ะ
รถเก่าๆเห็นไหมมงคลอู้ฟังว่า
นั่นน่ะตัวเก่าๆ
เอาเตียงผ้าใบอันนึงเนาะ
แม่น
ไปพักไปนอนตามปั๊ม
พักไปนอนตามหมูปั๊ม
สู้ชีวิต
ไปขายตามหมูแม่สอดอย่างเงี้ยกะมันจะไปไกลหรอ น่ะ
ทำงานดูก่อนก็ได้
ทำงาน ขายทุเรียน ขายมาสะปะโบะลัวเผาทาน ตั้งร้านปะยาง สู้ชีวิตมาเยอะแยะ
เราจะรู้แล้วไอ้ ความรู้เรื่องทำยางทำอย่างนี้ไอ้มงคลมันเก่งมาก่อนก็ได้
เก่งเพราะว่าเปิ้น
เคยทำมาก่อน
ก็ เปิ้นก็บ่ทำนะเปิ้นก็บอกเขาว่า จะรู้มามีแล้วไหมก็มามีแล้วเนอะนะอาจจะไปพอเขาปะยางจะรุนปะยางบ่อย่างเขาก็ได้กะไปเป็นอย่างเขามีอย่างที่อย่างเงี้ยมันได้อะไรอ่ะ อะไรก็นั่น
ป้าจรูนเป็นคนสู้ชีวิตนะเป็นเพื่อนของ
น้ำคน
ไอ้มงคล ลุงรู้จักเขาตั้งแต่
แม่นแม่น
อยู่มศ.2แล้วนะ
โดเราไปเรียนตัวใดแล้วอ๋อเธออ่ะน่ะ
จะเห็นว่าป้าจรูนนี่สู้ชีวิตมากเพราะว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะ สมัยนั้นยังลูกน้องยังไม่ค่อยมีนะ
มีเนี่ยคนเดียวกะ
ยังมีลูกน้องแล้วก็จรูนตัวเล็กนิดเดียวนะทั้งงัดทั้งทุบทั้งเตะ
แม่น แม่น แม่นต้องเนี่ยมากว่าจะมีลูกน้องนี่ปวดพ่อ
ถ้าบ่ทนนี่อยู่ไม่ได้มันป่านี่นะ
อยู่ไปได้ อยู่ไปได้ ถ้าบ่ทนเนี่ยมันเอาคนมันได้ยากหรอก เฮาเนี่ยได้ยาก
ป้าจรูญคิดว่าพ่ออยาก
แล้วบางคนก็ต้องวางแผนไว้ให้เฮาก่อนน่ะมั้งอ่ะเกิดว่าเปิ้นตายไปอ่ะถ้าเฮาอยากไปจ้างเฮาต้องขายหมดอ่ะ
เราต้องพึ่งตัวเองได้เนาะ
แม่น
เห็นไหม
แม่น
อันนี้ผัวเมียกันต้องเข้าใจนะบางทีผัวให้ทำงานเมียบางคนไม่เข้าใจนะ
แม่น แม่นมันก็อยู่ว่าเขเนี่ยการเป็นแม่ยิงอย่างนี้แต่เฮาบอกว่าเฮาก็ต้อง
ความเป็นผู้หญิงนี่ไม่เกี่ยวนะ
แม่นมาเกี่ยวกัน
มันอยู่ที่ใจมาก
แม่น มันแกกิเลสอ่ะ
ว่า
เพียงท้ายตัวก่อน แต่อย่างบอกมาตัว
ป้าจรูญเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเป็นเปิ้ลเป็นแม่ยิงไงแม่ยิงทำได้
แม่นแม่น แม่นยิงทำได้เขาต้องช่วยอ่ะเพราะว่ามันคนเพิ่นก็ เพิ่นมาตุกกับเฮาเพิ่นเป็นคนในเวียงมั้งอ่ะแล้วเฮาจะมายี่ไปได้
เอาถ่ายทอดให้เรา
มาต้อง
และตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นคนทิ้งไว้ให้
แม่น แม่นแต่เปิ้นถึงว่าเราถ้าอ้ายตายละ
ถ้าเปิ้ลตายไปตัวต้องสบาย
แม่นต้องทำได้อย่างกี่ลิตรก็มันเกียร์
เกียร์3 ลิตร
คูณ3
อันนี้กับลูกน้องไงเนี่ย
540อันนี้ลูกน้อง แล้วน้ำมันเพียงท้ายเหรอ
ท้าย2 ลิตร
2 ลิตร
ตอนนี้มีลูกน้องหลายคนนี่เหรอป้า
ลูกน้องมีอยู่3 คน
ตอนนี้3 คนเข้าออกเข้าออกธรรมดา
3 นายช่าง แม่น
ป้าจรูญก็อยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่ลุงเป็นเด็กแล้วเนี่ยเขาชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะ
<laughs>
เป็นทาสหมา
บ้านหมาบ้านแมว
เบรก2 กระป๋อง2 ลิตร
เมื่อก่อนหมาตัวใหญ่นะ
เบรก2 ลิตรอ่ะ
แม่น
เห็นไหม
3
เขาไม่ได้จบสูงนะแต่ว่าเขาทำงานเก่งมาก
ป .4 ป.4 สมัยก่อน
ป.4 สมัยก่อน
<laughs> แล้วอย่างแหมสายอย่างแหม
เปลี่ยนอะไรนะเบียร์แต่ตุดใด
สายตุดใด
ตัวใดหมดน่ะ
2 3 4 5 6ยัง
มาฟังท้าย
ยังท้ายสายตุดใด
ตุดใดเป็นน้ำมันเบรก
น้ำมันเบรก 2
อันนี้เขาทำอู่นะ
กองเครื่อง
กองเครื่องนี่
กองเครื่อง อ่า
ก็อยากจำรับต้องจำด้วยเพราะว่าเจ้าเขาก็ลืมเครื่อง 3 9 0ใหม่0บวก150กองบวก540น้ำมันเกียร์บวกน้ำมันเพียงท้าย360บวก น้ำมันเบรก360บวก สายสุดดาว0 2,690 บาท โอ้โหเหลือถึง10 บาทก็จะรับ อันนี้มีหรือยัง หัวอยู่กะดีละ มันมาเบรกสองกระป๋อง อ๋อไล่ลง
ฟัง
โอ้โทษแห้งขนาดนั้นไง
พี่อย่างมูนี่ในร้านนี่เขาหูหมดเลยกะ พี่หูหมดเลย
ลูกกะ ลูกกะ
เห็นไหม ฝึกมาหมดละ
ฝึกมาเรียบร้อย
นั่นเป็นหญิงแกร่งนะเนี่ย
ที่นอน
ขอตัว นี่ลูก
พี่แล้วดอกมันได้เรียนต่ออยู่อ่ะถามนะ
ไป
นี่เรียนต่ออยู่
หมูเฮียนละ
เรียน
ผักขำของมันอะไรเนี่ยกะ
เรียนเองเนาะ
เฮียนเองแม่น
ตอนเด็กนี่ไอ้มงคลบ้านเป็นห่วง
โอ้ตัวมัน
หัวลูกไปเสียมั้ง
พอลูกไปเสียมันกลัว
ก็เลยว่ามันต้องไปเรียน
ต้องไปเฮียน
เพราะไอ้มงคลตอนนั้นผมแนะนำแกว่าเนี่ยไปเรียนที่ผมคนบอกว่า ไอ้ไม่เชื่อว่าเขาจะทำให้ลูกไอ้ดีขึ้นหรอก
<laughs> มันว่ามันกลัวหรอกหัวมาละมันหัวมาความคิดของมันมันก็ดี
ไอ้มงคลเป็นคนอู้คนเดียวนะไอ้มงคลเป็นคนที่อู้แปลกมาก
แม่นแม่นแม่น แม่น
คือเขากลัวลูกเขาเสียไงเพราะเด็กไปเรียนเขากลัวเสียเขาไม่ให้เรียนนะ
แม่น แม่น
เขาบอกเขาจะดูเองเขาจะฝึกเอง ตอนนี้ก็อยู่ได้เนาะ
แม่น อยู่ได้
อยู่ได้อยู่กับแม่ ตอนนี้ทำไปกี่ปีละ
นี่ร้าน
เดี๋ยวตีไปทำขยายไปยังอยู่ได้
ขยายมีแม่แตง
เหลือยี่สาขาเดียวเนี่ย
ขายหม้อแบต สองสาขา
ฮะ
สองสาขา
เหลือสองวันนี้เป็นสองหรือสาม
สอง
สอง
นี่สอง มันมีคน
โอ้เรื่องการสู้ชีวิตอะสำหรับคนที่มันแบบคิดว่าทำเนี่ยมันสำเร็จต้องอยู่
ทำอย่างสำเร็จ
รู้สึกว่าชีวิตลำบากเพราะว่าเขายังไงเขามีจุดอ่อนอย่างไร
ชีวิตลำบาก
เขามีจุดเด่นอยู่จุดดีของเขา
เอาจุดเด่นของเฮาตั้งใจทำให้มาถึงจุด ขนาด
ตั้งใจเยอะๆ
อย่างนี้ตั้งใจเยอะๆเอาจะต้องทำให้ได้ เพราะว่าคนต้องบอกกันต้องทำให้ได้
ต้องทำให้ได้
ทำให้ได้
มันไม่เชื่อสามีนะ
แม่น
คิดว่าไอ้มงคลนี่ฮักเขานะเขา
แม่นบางคนเขาว่าเป็นจังเฮาเป็นเขเฮาทำงานมาได้เฮาเป็นผู้หญิงที่ประเภทอ่อนแออย่างเงี้ยว่าเขาบอกเองอะมันว่ามันต้องอ่อนแอ
ใช่ ถ้าเกิดว่าเอามัวอ่อนแองอมืองอเท้า
แม่น แม่น
แล้วป่านนี้จะลำบาก
ลำบากมามีนั่งใกล้เขียนบินอย่างเดียวอย่างเอาว่าอย่างเอาอย่างมาว่าเนี่ยประจ้างเนี่ย
ถ้ามันเนี่ยคนเดียวหมอเท้ากับแบบหูเรื่องนะ
แม่นเฮาอันนี้ตามคนใหญ่เฮาก็ได้นั่งไปได้เฮามันก็ยังได้ฮะ มันก็บดีเลยมันว่า
เห็นไหมแนวคิด
เวลาตายไปต้องเนี่ยคือได้ไม่ต้องขายครัวมือครัวอย่างนี้ห้ามขายเนี่ยต่ออย่างถ้าเขาแบบเนี่ยจ้างเขาจะได้ขายแต่หรอก
คือเขามองอนาคตนะ
แม่นเปิ้นถึงวางแผนไว้เฮ้อก็อันเขาเตี้ยกะเขาแย่
ดูบ้าน บ้านหลังนี้ตั้งแต่สมัยลุงเป็นเด็กนะเป็นบ้านไม้
แม่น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 
อันนี้เขาทำเพิ่มเติมขึ้นมา
แม่น
ครับอันนี้เขาเรียกต่อยอด
นี่ อันนี้ต่อมา
คิดยังไง
แต่ใจชีวิตนี่นะพูดถึงว่า ชีวิตนี่นะต้องใจก็ว่าเอ๊ะกูจะทำอย่างให้มันดีสักอย่าง ให้มันได้อย่างบางคนบอกว่าอย่างเขาเกิดเลย เนี่ย ใจเขาแบบต้องทำให้ได้นั่นน่ะ เนี่ย
ต้องทำให้ได้ให้สำเร็จ
ทำให้ได้
ให้สำเร็จ
ไอ้อย่างที่บอกเรื่องยางเรื่องอย่างเนี่ยเรื่อง ขายอะไรอะไรแม่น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 
เพราะเชื่อมั่นในไอ้มงคลบอกนะคือสามีเขาชื่อมงคลนะเขาบอกว่าต้องทำให้ได้อย่างหนึ่ง
บางคนต้องบอก แม่น ทำให้ได้ เขาก็คือเอ๊
เพราะสมัยลุงเรียนเมตตาเขาบอกว่าให้รู้หนึ่งอย่างในทุกๆอย่าง
แม่น
ให้รู้ทุกอย่างหนึ่งในหนึ่งอย่างให้เลือกเอานะ
แม่น แม่นแม่น
ให้เลือกเอาหนึ่งอย่างว่าจะเก่งเรื่องไหน
แม่นเอาอันใดถ้าเขาก็ต้องมุ่งมั่นว่าเขาต้องทำงานอย่างนี้ให้ได้ก็ได้มาก็ยังดี
มุ่งมัน ได้รับภูมิใจแล้ว
เนี่ยได้เมื่อก่อนก็ยากคนเดียวนะก็มีลูกน้องนี่ได้หรอกอย่างเธอหันนะกะต้องมีลูกน้องเดียวเนี่ยกะก่อนไม่มีได้
ซึ่งมันเรื่อง มาระดับนี้ก็ต้องมีละลูกน้อง
นั่นเดียวถ้าทันสมัยมาเขายากคนเดียวประจันหรอก
ทุกอย่าง
แม่นแต่ก่อนเนี่ยยากตันกะคนเดียวอ่ะ
เข้าใจ
รถของเราต้องมาวันกันอ่ะซิปแว่นนะต้องตีคนเดียวนะ
ที่แต่ก่อนนี้ครับแต่ก่อนนี้มงคลว่าเพื่อนห้ามรถเนี่ยรถของเราเลยอ่ะ
เขาของเรา
รถของเราล่ำถึงครับอยู่
ครับกะมันก็มาปาดมาเปลี่ยนนะกะ
ครับอยู่ ยังทำอยู่
แต่ก่อนมัน
รับของเรารถบริษัทนี่เราเสร็จแล้วไงคิดเงินเพิ่มทีเดียวหรือว่าทีหลัง
อ๋อเขาต้องเขียนบิลเป็นไดอะกะคนที่เพิ่งมาจ่ายทีหลังเนี่ยกะเพราะมันเป็นบริษัทเนาะ
เขียนบิลไปแล้วก็จะ มีจ่ายทีหลัง เป็นที่
เป็นบริษัทเขาต้องเอามาวันกันมันสมัยก่อนเราเนี่ยประตันหรอกคนเดียวอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มันเนี่ยตันอ่ะเขามีลูกน้องอ่ะ
อย่างนี้ถือว่าครบแล้วนะ
น่ะ แต่ก่อนเนี่ยโอ้
อันนี้เป็นห้องถ้าเป็นต้นไม้ก็คือต่อยอด
แม่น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 
ลูกมาต่อยอดจาก แม่ถ่ายทอดความคิดจากพ่อนะ
แม่นแม่นแม่น
พ่อเป็นคนวางแผนให้แล้วก็แม่เป็นค
แม่นวางแผน ทำ
นทำแล้วก็
แม่น
ทอดมาถึงลูก
ทอดมาหาลูกเบา
ลูกก็สบาย
ลูกก็เลยเนี่ยต่อไปเขาตอนนี้เขาก็ใครภาคของเนี่ยกะเขาก็มีอย่างเขาก็เนี่ยกะบางทีก็ ลูกไปเมืองนอกเขาก็ต้องคุมร้านให้เขาอย่างกะอัน
ตอนนี้เขาไปเมืองนอกอ่ะ
ตอนนี้ไปเขา
ไปเลย
ปีแล้วปีซืนปีมามีโควิดต้องไปเงาอย่างกะเขาก็ต้องมีพายุเขาต้องอยู่อย่าง
ไม่ดูมือเมื่อก่อนเขาไม่ได้ใส่อย่างนี้นะเมื่อก่อนมือดำเปื้อน
กะอันเขาตาย
<laughs> ลุงถ้าเห็นป้าลุงยังสงสารนะ
<laughs> ตอนนี้ แม่นแม่นแม่น
ป้าลำบาก
ป้าลำบากแต่กะแต่กะ
เพราะว่า
แต่กะมอมแมน
มอมแมมนะช่วงนั้นโอ้สุดยอด
มอมแมน
คิดถึงมาก
คิดถึงมันได้ไปได้
แล้วป้าก็ใจดีนะลุงเอาอันนั้นมาฝากนี่มาฝากป้าก็คิดถูกมากนะแทบไม่เอากัน
ต้องสู้ใจดี แม่น แม่น แม่น
นะโอเคอยู่
แม่น
คิดถึงกันอยู่ เอ๊ะมีอะไรจะฝากคนอีก ป้าเรื่องเงินถ้าเงินมันมีเนี่ยใดถ้าเริ่มต้นจะทำงานเนี่ยเขาต้องเนี่ยใดต้องเริ่มจากอย่างไรเริ่มน้อยๆไปก่อน
เริ่มน้อยๆ ต้องเอาน้อยๆเนี่ยลงทุนน้อยๆมันก็ถ้าลงทุนเยอะเนี่ยอย่าง
ต้องเยอะ เอา มามีทุน
แม่นเขามามีทุนบางคนเขายังลงน้อยเดี๋ยวเมื่อก่อนก็มียาง3 เส้น5 เส้น6 เส้นเนี่ย
มียาง5-6 เส้น
ไปเอาสายเหนือมาเนี่ยสมัยก่อนจำได้อยู่มีโค้งน้อยๆวาง
อยู่ได้เริ่มจาก
อยู่ได้เลย รถสีฟ้ายาวไปอันเข้าไฟแนนซ์นะ
ป้าถ้าจะเริ่มนี่เราเริ่มจากศูนย์เนาะไม่ต้อง
แม่น แม่นต้องเริ่มจากศูนย์
เริ่มจากที่ไม่มีเพราะว่าเรารอให้มันมีมันจะไม่มี
ไม่มี 30,000 น่ะเป็น 50,000 ไปวางกว่านี้อะครับเนี่ยพ้นไปละลอยอ่ะ
ถ้าคือเริ่มจากไม่พร้อมแต่ใจเราพร้อมเราเริ่มได้เนาะ
ก็มีขึ้นมา แม่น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 ได้
แต่ว่าถ้ารอให้เรามีเงินนี่มันจะ
โอ้มันไม่มีขนาดนี้ไม่มีหรอก
ไม่มี เพราะฉะนั้นต้องเริ่มตอนที่
มันไปมีได้
ไม่พร้อมนะเริ่มเลย
แม่นแม่นแม่น
ถ้าเราคิดว่าจะเริ่มเลยถ้ารอให้พร้อมนี่มันไม่พร้อมนะ
เริ่มเลย ไม่พอมัน
มันไม่มีพร้อม
ไปมีว่ะสตางค์ปวดท้อ
มันจะไปมี นะ
ติดกององค์โยกมันลงทุนแบบมีหรอก
คือจาก ไม่ตัดฟืนเผาถ่านเนาะแล้วมาทำตรงนี้มีเริ่มจากยางแค่3
แม่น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 
เส้นเนี่ย
แม่น3 เส้น4 เส้นมาวางขาย
เสียดายไม่ได้เอาโดรนมา
น่ะ
เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางเลยนะ
เมื่อก่อนมันก็เป็นนั่น
ใหญ่มาก
ยาง3-4 เส้นเนาะเป็นเมื่อก่อนมันเส้นกับจะแปลงอ่ะเดี๋ยวนี้โปแล้ว
จากยาง3-4 เส้น ตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาก็ขยายสาขาออกไปอีกนะ ถ่ายข้างบนไม่ได้เดี๋ยวหาว่าโฆษณาอีก
แม่น
ตอนนี้จรูนเซอร์วิสนะอยู่บ้านอย่างนั้น
บ้านตรง
อยู่บ้านโป่ง
แม่แฝก
ยังไงติดต่อยังไงก็ได้มีเบอร์อยู่ค้นดูเลย
ไป
อันนี้เป็นวิทยาทานนะขอบคุณมากก็ขอบคุณมากที่ ให้ความรู้